เราเขียนเนี่ยเราต้องปิดท้ายนะครับตัวแรกกับตัวท้ายนะครับจะเป็นคู่อันดับเดียวกันนะครับทีนี้คูณไขว้
ลิปมันประจำห้อง
เขาบอกว่าให้เอาคู่ทางซ้ายนะครับคูณไปทางขวา
มวยจีนไอ้เหี้ย อย่างโหด
นะครับ คู่อันดับทางซ้ายคูณไปทางขวา
เอาไม่กดไลค์อ่ะ
นะครับเขาบอกว่า คูณขึ้นเป็นอะไรครับ คูณขึ้นเป็นอะไร คูณขึ้นเป็น อะไร
พอแล้ว
คูณขึ้นเป็น คูณขึ้นเป็นลบ คูณ ลงเป็นบวก คูณขึ้นนะครับเป็นลบคูณลงเป็นบวกทีนี้ เราทำอยู่ข้อ20นะครับข้อ20เขากำหนด A มาให้นะครับ ผู้ดับแรก A คืออะไร A คือผู้ดับอะไรครับข้อ 20 -2 8 B -6 1 C 0 4ใส่ลงไปเลยครับ
เอาใหม่กี่บิ๊กฮอป บิ๊กฮอป หัวเกรียนนักเรียนไทย
พื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ
เกรียนเกรียน
เท่ากับ1/2คูณอะไรครับ อะไรครับ x 1 y 1ก็คืออะไรครับ-2กับ8ต่อไป-6กับ1ต่อไปอะไรครับ0กับ4ต่อไป-2กับ8
พอแล้ว
คูณไขว้ครับ เอาตัวทางซ้ายคูณตัวทางขวา นะครับ
ไม่อยากถ่ายถ่ายดิอยากถ่ายถ่ายเลยถ่ายเลยถ่าย
จะเป็นในกรณีนี้เสมอนะครับ มาดู1/2คูณ
ถ่ายดิฉากอยากถ่ายถ่ายดิถ่ายดิถ่าย
อยู่เรื่องของค่าสมบูรณ์นะครับ ดู ตัวแรก-2คูณ1ได้
หน้าหมาป่วย
-2 ทีนี้คูณลงเป็นอะไรครับ คูณลงเป็นบวกก็คืออะไรครับ บวก-2บวกคูณลบได้อะไรครับ